ธรรมะผ่านนิทาน เรื่อง นกเล็กกับลมแรง ในป่าใหญ่แห่งหนึ่ง มีนกเล็กตัวหนึ่งชื่อกิ่งใส เขาเป็นนกตัวเล็กที่มีขนสีเขียวสวยงาม และมีใจที่แข็งแกร่งมาก วันหนึ่ง กิ่งใสได้ยินข่าวว่า ที่ปลายป่าทางทิศเหนือ มีต้นไผ่หวานที่ให้เมล็ดอร่อยที่สุดในโลก เขาตัดสินใจบินไปหาต้นไผ่หวานนั้น เมื่อกิ่งใสเริ่มบิน เขาพบว่าวันนั้นลมแรงมาก ลมพัดมาจากทิศเหนือ ซึ่งเป็นทิศทางเดียวกันกับที่เขาต้องการไป กิ่งใสคิดในใจว่า ไม่เป็นไร ถึงลมจะแรง แต่ฉันก็ต้องไปให้ได้ เขาจึงกางปีกออก แล้วบินต้านลมอย่างแรง ตอนแรก กิ่งไสยังรู้สึกแข็งแรง เขาโบกปีกอย่างแรงกล้าง พยายามบินไปข้างหน้า แต่ลมที่พัดมาแรงมาก ทำให้เขาเคลื่อนที่ได้ช้ามาก บางทีเขายังถูกลมพัดถอยหลังไปด้วยซ้ำ วีทำไมถึงยากจังเลย กิ่งใสบ่นในใจ เวลาผ่านไป กิ่งใสเริ่มรู้สึกเหนื่อยมาก หัวใจของเขาเต้นแรง ลมหายใจก็หอบ ปีกเริ่มปวดเมื่อย แต่เขายังคงไม่ยอมแพ้ เขาบินต่อไปอย่างดื้อรั้น ต้องไปให้ได้ ต้องไปให้ได้ เขาพูดกับตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่า หลังจากบินมานานหลายชั่วโมง กิ่งใสพบว่าตัวเขายังอยู่ที่เดิม เขายังไม่ได้ก้าวหน้าไปไหนเลยสักนิด ลมแรงยังคงพัดต้านเขาอย่างไม่หยุด เขารู้สึกหมดแรงและท้อใจมาก ทำไมฉันถึงไปไม่ถึงเลยนะ เขาพูดกับตัวเองด้วยความผิดหวัง ขณะที่กิ่งใสกำลังรู้สึกท้อแท้ เขาก็เห็นนกแก่ตัวหนึ่งนั่งอยู่บนกิ่งไม้ใหญ่ นกแก่ตัวนั้นมีขนสีน้ำตาลและตาที่ดูมีประสบการณ์มาก เขามีชื่อว่า ปู่ผาด ปู่ผาดมองดูกิ่งใสที่กำลังต่อสู้กับลมอย่างหนักเหนื่อย แล้วเรียกเขาให้มาพัก หนูน้อย มาพักก่อนสิ เหนื่อยแล้วนี่ ปู่ผาดเรียกด้วยเสียงอ่อนโยน กิ่งไสจึงบินไปเกาะบนกิ่งไม้ข้างปู่ผาด เขาหายใจหอบหอบและเล่าเรื่องราวให้ปู่ผาดฟัง ปู่ผาดฟังแล้วยิ้ม และพูดว่า หนูน้อยเอ๋ย การบินต้านลมแบบนี้มันเหนื่อย และไปไม่ถึงจุดหมายหรอก มีวิธีที่ดีกว่านี้นะ กิ่งสายมองปู่ผาดด้วยสายตาสงสัย วิธีที่ดีกว่าหรอครับ ปู่ผาด แล้วคืออะไรครับ เขาถามด้วยความกระตือรือร้น ปู่ผาดชี้ไปที่ลมที่กำลังพัดแรง ลองดูซิหนูน้อย ลมนี้พัดไปทางไหน กิ่งใสมองไปตามทิศที่ปู่ผาดชี้ พัดไปทางใต้ครับ ตรงข้ามกับที่ผมต้องการไปเลย ถูกแล้ว แต่เจ้าลองคิดดูสิ ถ้าเราไม่ต่อสู้กับลม แต่ใช้ลมให้เป็นประโยชน์ล่ะ ปู่ผาดพูดพร้อมยิ้ม เจ้าลองบินไปกับลมก่อน ไปทางใต้ แล้วเลี้ยวไปทางตะวันตก หลังจากนั้นค่อยเลี้ยวขึ้นเหนือ และเลี้ยวกลับมาทางตะวันออก เจ้าจะไปถึงจุดหมายได้เร็วกว่า และไม่เหนื่อยอีกด้วย กิ่งใสคิดตาม แต่ครับปู่ผาด แบบนั้นมันไกลกว่าเดิมนะครับ ต้องบินเป็นสี่เหลี่ยม ปู่ผาดหัวเราะเบาๆ หนูน้อยเอ๋ย บางทีทางไกลอาจเป็นทางที่เร็วกว่าก็ได้นะ มาลองดูกัน กิ่งใสยังไม่ค่อยเชื่อ แต่ด้วยความเหนื่อยจากการบินก้านลม เขาจึงตัดสินใจลองทำตามคำแนะนำของปู่ผาด เขากางปีกออก แต่คราวนี้ไม่ได้บินต้านลม แต่บินไปกับลมแทน ปรากฏว่าเมื่อบินไปกับลม กิ่งใสรู้สึกเหมือนมีใครมาช่วยผลัก เขาไม่ต้องออกแรงมาก แต่กลับบินได้เร็วกว่าเดิมเยอะ ว้าว เร็วจริงด้วย กิ่งใสตะโกนด้วยความดีใจ เขาบินไปทางใต้จนถึงป่าไผ่ แล้วเลี้ยวไปทางตะวันตก ไปตามขอบป่า ลมช่วยผลักให้เขาบินได้เร็วมาก เขารู้สึกสนุกและไม่เหนื่อยเลย เมื่อถึงมุมป่าทางตะวันตก เขาก็เลี้ยวขึ้นเหนือ ตอนนี้เขาบินขนานกับลมแล้วก็ยังไม่หนักหนาอะไร นี่มันง่ายกว่าเดิมเยอะเลย ทำไมผมไม่คิดแบบนี้นะ กิ่งใสพูดกับตัวเองด้วยความประหลาดใจ เขาเริ่มเข้าใจว่า บางทีการต่อสู้กับอุปสรรคโดยตรงอาจไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุดเสมอไป เมื่อบินมาถึงด้านเหนือของป่าแล้ว กิ่งใสก็เลี้ยวมาทางตะวันออก ตอนนี้ลมพัดจากด้านหลังเขาทำให้เขาบินได้เร็วกว่าเดิมอีก เยี่ยมไปเลย เขาร้องด้วยความปลาบปลื้ม ไม่นาน กิ่งใสก็มองเห็นต้นไผ่หวานที่เขาตามหาแล้ว ต้นใหญ่สูงตระหง่าน มีเมล็ดสีทองระยิบระยับ เขาบินไปเกาะบนกิ่งไผ่ และพบว่าเมล็ดไผ่หวานนั้นอร่อยจริงๆ อร่อยที่สุดเลย เขาพูดพร้อมกับกินเมล็ดไผ่อย่างอร่อยใจ หลังจากกินเมล็ดไผ่หวานอิ่มแล้ว กิ่งไสก็บินกลับไปหาปู่ผาดด้วยความรู้สึกขอบคุณมาก เขาเล่าเรื่องราวที่น่าทึ่งให้ปู่ผาดฟัง ปู่ผาดครับ ผมไปถึงแล้วครับ และไปได้เร็วกว่าที่คิดเยอะเลย ไม่เหนื่อยอีกด้วย กิ่งใสพูดด้วยความตื่นเต้น ทำไมผมถึงคิดไม่ออกนะครับ ผมแค่คิดว่าถ้าอยากไปทิศเหนือก็ต้องบินตรงไปทิศเหนือนะ เขาถามด้วยความสงสัย นั่นแหละหนูน้อย นั่นคือสิ่งที่เรียกว่า ความยึดมั่นถือมั่น ปู่ผาดอธิบายด้วยเสียงอ่อนโยน เมื่อเรายึดติดกับความคิดหนึ่ง เราก็จะมองไม่เห็นทางเลือกอื่นๆ ที่อาจจะดีกว่า กิ่งใสฟังอย่างตั้งใจ แล้วจะทำยังไงครับ จึงจะไม่ยึดติดแบบนี้ ต้องฝึกสติหนูน้อย ปู่ผาดตอบด้วยเสียงอ่อนโยน ต้องหยุดคิด สังเกตสถานการณ์รอบตัว และเปิดใจรับฟังทางเลือกอื่นๆ เหมือนที่เจ้าเปิดใจฟังคำแนะนำของปู่วันนี้ไงล่ะ ผมเข้าใจแล้วครับ การมีสติทำให้เราเห็นทางออกที่หลากหลายกว่า ไม่ติดอยู่กับวิธีเดียว ถูกต้อง และอีกอย่างหนึ่งก็คือ เราต้องรู้จักใช้ความอดทน ร่วมกับปัญญา เจ้าเห็นไหม ตอนที่เจ้าบินต้านลม เจ้ามีความอดทนมาก แต่ขาดปัญญา ส่วนวิธีที่ปู่สอนนั้น ต้องใช้ทั้งความอดทนในการบินไกลขึ้น และปัญญาในการหาทางเลือก กิ่งใสพยักหน้าอย่างเข้าใจลึกซึ้ง จริงด้วยครับ ถ้าผมไม่อดทน ผมก็จะไม่ลองทำตามคำแนะนำของปู่ และถ้าปู่ไม่มีปัญญา ปู่ก็จะไม่สามารถแนะนำทางที่ดีให้ผมได้ เก่งมากหนูน้อย ปู่ผาดลูบหัวกิ่งใสเบาๆ และอย่าลืมนะ บางทีสิ่งที่เราคิดว่าเป็นอุปสรรค อย่างลมแรงวันนี้ อาจจะกลายเป็นสิ่งที่ช่วยเราได้ หากเรารู้จักใช้มันอย่างถูกต้อง กิ่งใสมองไปที่ลมที่ยังคงพัดแรง จริงครับ ลมที่ผมคิดว่าเป็นศัตรูตอนแรก กลับกลายเป็นเพื่อนที่ช่วยให้ผมไปถึงจุดหมายได้เร็วขึ้น จากวันนั้นมา กิ่งใสจึงนำบทเรียนนี้ไปใช้ในชีวิต เมื่อเจออุปสรรค เขาจะไม่รีบต่อสู้ แต่จะหยุดสังเกต คิดหาทางเลือก และใช้ปัญญาแก้ปัญหา เหมือนกับธรรมะที่สอนให้เราอยู่อย่างมีสติ ไม่ยึดติดกับความคิดเดียว และรู้จักใช้ปัญญาในการแก้ไขปัญหา เพื่อให้ชีวิตมีความสุขและสงบสุข